แล้วเสือมีตังค์มากินรู้ เสือไม่บอกมาเอง ก็เลยไปขอ
สับฟัง มันบ่ทันซื้อ
ผู้ใดสิไปนอนเบิ่งเดือนเบิ่งดาวบ้าน
มองได้แล้วนี่
เด้อหน้าต่างกับบ่มีประตูกับบ่มีนอนเบิ่งเดือนเบิ่ง
เอาซิมไม่ใส่เครื่องเย็นแล้วแต่ว่ามันเล่นเป็นเล่นลาวเนี่ย
มายัง มาแล้วนะ
เอาในกระทรวงเขา
บอกอีหมอมันนี่แล้ว
ได้เล่นเสียงทองขึ้นเจอเต็ม
อย่างนี้แหละ
ไล่โซด
เธอขอเวลาแต่งหน้าทำผมก่อน
ขอมึงอยู่
ใครโสดใครอยากมีคู่
เยอะมาก
สวัสดีค่ะ
อัพพฤติกรรมอันโสมกของเขาลง
ไปกันมานี่ลูก
ในเฟซฉันแต่งไว้เยอะมาก
แม่นปะล่ะ พอเราถูก
ปรับเลยเด้อบอกให้ได้ของหาเลย
ดูหมิ่นซึ่งหน้า
ดูหมิ่นซึ่งหน้าไม่ได้
เอ้ยทำไมตะลมทำไมมันมัวจัง
คันท้ายหนาสดนี่ฆ่ากันให้ตายดีกว่า
ที่ไฟมันเขียวเดียวมัน
ไป บอลผลแล้ว
แม่บังไฟเหรอเด้อฮะ
ดีใจ
ใครมาฉันรอฉันรอไงเหมือนกันจะเขาปะ เอาตัว
ตื่นเบิร์ด เอามันก็มาตุ่มมาต่ำเลยล่ะ
แม่เกอร์แม่จะขึ้นบ้านแล้วนะ
อ้าวมันไม่แตกเหรอ
อะไรอะไร
เขาผิดมัน
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
พอเที่ยวลงไฟเปล่า
คือว่าโจงไปจุดทั่วทีเดียวตอนมันเขาดาวกลางคืนทีเดียวนะ
แต่เบิ่งของเขา
ก็มีนู่นเต็มเลย
เต็มเลย
หมอ
ไม่ได้ทิ้งทางเลยแม่
เข้าดาวเข้าไปทาเบิ้งเลยเนาะเข้าไปคิดเลย
ดูไป
แม่ที่มานี่
มั่วแม่บอกบ่แม่บ่แม่ กลัว
เนี่ยอะไรทำไมเวลาชมเราต้องใช้นิ้วกด
มีคนเบิ่งอยู่บ่หมดเขากินหรอ
มีอยู่
โดดดีดง
ดีโดดีดงเปิดเพลงไม่ได้ร้องเพลงยังก็ได้
สวัสดีปีใหม่ครับ ติดตามครับ
เจอได้ครับ
เก็บพุงนะครับพุงออก
อยากบวกครับอยากบวก
อยากบวก สาวอุดมอยากบวก ท่านว่าแล้ว
ท่าน
ยังว่าท่านปากแตกอยู่
ท่านว่าแล้วท่านไม่มีเงินใส่หนีอยู่
เด่นเดี๋ยวมึงขึ้นเถอะ
เขตแก้วสต๊อกแตก
เอ้ยแบบ
เอามาอีกบังหนึงเลยมันเสียเนาะ ความจริงมันต้องสองบังเนี่ยล่ะ
พนันบังเดียว
ขี้โกงตัวนี้
ถ้ามันติด
เลยแหละแม่หาแม่เรียกเลย
ถ้ามันติดดีๆมึงจะว่าไง
เฮ้ ยพูดไปเลย
ตะเขียดปะ
ปะคุมเลย
ไปหับแมนมากแมนอย่างนั้น
โอ้กันลูกก็อยู่นี่ก็เป็นตัวประกัน
ตัวประกัน สวัสดีสาวมดเสียเกอร์
แต่ให้แม่ให้แม่
เสียดมสาวรักเด้อสาวรักบอยูเด้อ สาวรักข้าแต่ไปเมาทั้งไหน
เข้ากับสิไปกันเลย
ไปใส่
เขาความย่าม
ไปเล่นไพ่พี่น้อง
มีวงเพลโลวะ
นี่ ถ้าบ่เป็นก็ไปเรียนน้องไฮโลอีหลี
หน้าคนจะไปเล่นไพ่
ไปแย่งสังเนาะ
คนอื่นเขาดาวข้ามปีนี้ไปเล่นไพ่ข้ามปี
ไอ้กอไฟให้ไหมได้นี่แม่
มันดีคือไปย่างเตาหน่อยเห็นไหม
อ๋อตอนยังหวะ
อุ้ยทำไมสปขาวจังเลย
ทานมันเบิดแล้ว
สวัสดีอาจารย์ต่อครับผมสวัสดี
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ค่ะสวัสดีพี่เหมียว
มันว่ามีแนวย่างแล้วนะบอสน่ะแม่เตานั่นดังไว้เห็นไหม
เรื่องอย่างตีนไก่ยังเขาก็ย่างไว้เพื่อให้มันเอามาใส่เหมือนใส่
ยังพลาดเบิดสิ นี่ล่ะ
เอาอยู่
กินกันหมดแล้วบ่แม่นบอก
ว่าแม่นไอ้ตีนไก่มันบ่ขั้นแข็งใหญ่มันแข็งนะ
ก็เอามาโยกไป
โอ้ยทานมันทาน
อันนั้นโดนย่ำตีน
โอ้ยคือไงแท้
เราทานไม่อีกไปลงไป
อะไรอะไรคือไง
อ่ะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรฮึ
เอากูเปิดกูมาเปิดเพลงฟังนะ
เล่นยัง เปิดมาได้ไรส่วนอยู่
แต่ก็บอกว่าไอ้ ต่อบลูทูธ
คนอื่นเขาคือเปิดได้
เอามันตีนเหลือง
มันบอตีด
ตี
เอาแท็บเล็ตเปิดก็ได้
ด
มาเด้อกิน
ถ้าต่อบลูทูธได้เอาแท็บเล็ตเปิดไปเลย ค่าอินเทอร์เน็ตเขาไม่ได้จ่ายนะ
ที่ข้าวดาวหอดเที่ยงคืนคนละไทเกอร์คือหนาวแท้
ใส่ไทยก็อุ้ยมันท่าน3 ทุ่มอยู่
เขาบ่หอดแล้วเขาบ่หนาว
ดูที่ เชื่อไหม
<laughs>
เสียงสายชนชาวนะครับวันนี้สายชนชาว
อายุหลาย
ผู้ช่วยหมู่ที่
เอานั่งลงนั่งลง นั่งลง
เนี่ยหนัง
นั่งลง
บอสจะไปอาบน้ำ
นั่งลง บอดมันสิไปเล่นไพ่ ก็ต้องให้มันไปเด้อไทเกอร์มื้อนี้
เอากุญแจรถออก
พี่เกอร์
สิว่ายังสาว
พี่เกอร์ที่นี้ไปเล่นไพ่มันขึ้นอากาศปตี3พุ่น
พี่เกอร์พี่เกอร์ไปเขาบอกเรื่องลับเด้
กันเขา
เขาบอกความลับเด้
ความลับยังอีก
เขียน
อ้าวบ่ให้เงินไปซื้อผู้อีกเด้
ถามว่า
เอาหันเงินพี่มดเด้
ไปเนี่ย
อ้าว
ต่อไปเนี่ยบน
เอาจังไหน
ยงมือใหม่
ลักเงินมันบ่
เขาบ่เอิ้นหน้าเอิ้นยายเด้เอิ้นยายทวดเด้
เอียงกัน
คือกันเอิ้นยายมันก็
ฮะ อะไร พ่อขำอะไร เอาสองพี่น้องนี่มีความลับกันได้นี่อีหยังไทเกอร์ มาสิให้เงินไปซื้อผู้นี่ออกมาเบิ่ง
พี่เกอร์
เป็นหยัง
เกิดเป็นไร
พี่เกอร์เป็นหยัง
เงินจากบาท
ให้เงิน500เลยไปซื้อผู้เอาบอกว่าเบิ่ง
พี่ลีบอ
เออ
เอาเงินมา
เอาบอกว่าก่อน
พี่เกิดไง600เออ
เอา
พี่มดให้500พี่เกลือให้600
ให้650
เดี๋ยว1,000
พี่เกอร์มันจะไปเอาเงินแต่ใส่มาให้1,000
พี่เกอร์สอนเงินใหม่แต่บ่บอกว่าอยู่ตรงไหน
เอาเงินใจไปซ่อนอีก
ก็เงินเหลือเดี๋ยวเหลือเป็นปึ้งเลยเด็ก
แม่มันเอาเงินไป500มันเอาไปซ่อนเลี้ยงมัดเอามาทอนแล้วนี่
ทอดนี่ก็ซื้อผู้กับเบิด
เฮ้ยซื้อผู้อีหยังซ้ำนั่นมันพ่อเบิร์ด500ดอกเด็ก
เอามา
มึงตัวแล้วมึงบ่ได้เงินน้ำเขาดอก
เอาพี่มดเอามา
แกมันไม่ยอมบอกว่ามันสอนในหมองไหนน้องพ่อให้ดอก
ก็ตรงนั้นไง
ตรงไหน ไปยิ้มอ่ะ
คนตายบอก
ไหนแน่มันยังไปหารถ
แทงมือยังสั่งมาป่ะ
ยังได้อยู่
บ่
เอ้าบ่มีเหรอมันบ่
ฮะ
อันนี้คือเบิร์ดอะไรเด้
ที่ใส่มีป่ะบ้านไอ้บ้านลูกตู่พี่บอน้ำแข็งมาลูก
ให้คนใดไปซื้อ
ร้านท็อปร้านท็อปนี่อยู่เอาเงินมาไปซื้อให้
แล้วก็ซื้อคู่มา
เอาตังค์กับแม่เหรอ
เอาเงินมาเพราะผมจะไปซื้อน้ำแข็ง มาเบิดนั่นแหละ
บอ
ไปซื้อผู้ไหนพี่มดจ้างไงพี่มดก็เอามาสิ
40ซื้อผู้น้ำบอกเอามาอีกร้อยหนึ่ง
บอ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
บอ
เอามาร้อยหนึ่งเฮ้ย
แล้วมึงหันผ้ากันจุดเมิดเห็นหยังมันบ่ทัน
มาท่านในเบิร์ดดอกเดี๋ยวจะซื้อมาไว้อีก
เอามา
เออมันบ่มีอันซุ่มแบบก่อนขึ้นงามๆเลย
แบบ26นัดเห็นไหม
มีอยู่ตะเวนผุนเขาขายเบิร์ดแล้ว300กว่าบาทเก้านัด
หามาเลย
ส่งท้ายปีเก่าสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีค่ะ
เอาเงินมาสิไปหามาให้เอาแบบจักบาทร้อยเดียวได้ร้อยเดียวนี่
เดี๋ยวจวด
เออเอาแบบดังๆเลย
ร้อยร้อยร้อยเดียวพอจวดๆเลยวะ
ได้ได้ได้ซื้อหมูปังให้เขา
เจ้าผู้ใดตัวไผเด้อ
พอจวดหัวมันขึ้นเกิด
เฮ้ยเมียเขาอยู่ใส่วาจอย
เฮ้ย ดูไฟนะ ลุกเหรอ
เมียไม่ไหน